สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเลนที่ร้าน JSPRO นะคะ วันนี้ค่ะเลนจะพามาชมผลงานการติดตั้งนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ ในรถ Subaru XV คันนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ลูกค้าก็ได้เข้ามาติดตั้งกล้องนะคะ ติดรถยนต์นะคะของ iRoad นะคะเดี๋ยวเลนจะพาไปดูด้านในนะคะ ว่ามีอะไรบ้างใช้งานยังไงได้บ้างค่ะ เชิญเลย นี่เลยนะคะ ก็มาดูกันที่ตัวกล้องติดรถยนต์ค่ะ เป็นแบรนด์เกาหลีแบรนด์ iRoad นะคะ รุ่น TR7 นะคะ นี่เลยแบบหน้าหลังแบบนี้นะคะ ก็รับประกันถึง 3 ปีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย ต่อไปด้านนี้ค่ะจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า ฟังก์ชันแรกก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ อยู่ข้างคนขับ ตัวนี้เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่ก็จะมีไฟแบบนี้ติดขึ้นมาค่ะ ก็สามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดเลยนะคะ นี่นะคะ ก็อีก 3 ฟังก์ชันค่ะ ด้านหลังติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เก็บสายไฟเรียบร้อยสวยงามเข้าที่เดิมทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ ฟังก์ชันต่อไปค่ะ ปุ่มปิดฝาท้ายนะคะ ด้านนี้เลยเป็นสวิตช์ปิดฝาท้าย นี่นะคะ กดปิดลงมาแบบนี้ได้เลยค่ะ ฝาท้ายของเรานะคะ ก็ใช้เป็นระบบกรดูดค่ะ เวลาปิดก็จะนิ่มอย่างที่เห็นเลย ปุ่มเปิดเดิมนะคะ ก็แค่กดบีบแล้วค่ะ ไม่ต้องดึงหรือกระชากเลยนะคะ สะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยนะคะนี่เลย ต่อไปค่ะตัวรีโมทก็ใช้เป็นตัวรีโมทเดิมนะคะ นี่เลยไม่มีการตัดต่อดัดแปลงรีโมทของลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการสั่งงานโดยการกดปุ่มคลายล็อกนะคะ 3 ครั้ง ก็สามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเลยนะคะ ปิดลงไปแบบนี้ กดเปิดกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่เลย และต่อไปค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันตัวเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ ตัวนี้ก็เราสามารถสั่งงานได้ทั้งเตะปิดแล้วก็เตะเปิดเช่นกันนะคะ อยู่ตรงกลางตรงนี้เลย เตะง่ายมากๆนะคะ แบบนี้เลย ฝาท้ายก็จะปิดลงมาแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย นี่ เตะเปิดเช่นกันค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลย เตะได้ง่าย ๆนะคะ สะดวกสบายมากและที่สำคัญนะคะ ในฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะมี safety นะคะ เป็นระบบกันหนีบนะคะ เดี๋ยวเรนจะมา test ให้ดูค่ะ นี่นะคะ เป็น safety กันหนีบแบบนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัย ก็จะมีทั้งหมด 4 ฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าก็คือเปิดปิดหน้าคนขับ เปิดปิดที่ฝาท้าย เปิดรีโมท แล้วก็เปิดปิดด้วยระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าในรถ Subaru XV คันนี้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ที่เพจ JSPRO ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจฝาท้ายไฟฟ้า P2M Auto Shop by JSPRO ยังไงก่อนจบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากค่ะ กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ที่ช่อง JSPRO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ